ห้าพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นไตรกลีเซอไรด์สูง มีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือการทานข้าวแป้งที่แปรรูป แปรรูปไปจากธรรมชาติที่มันเป็น ทานก็ให้ทานข้าวกล้องแทนข้าวขาว ทานข้าวขาวคือข้าวที่แปรรูปแล้ว การทานถ้าอยากทานหัวเผือกหัวมัน ก็ทานแบบเอามันไปนึ่งอ่ะ ไม่ต้องทานข้าวเกรียบฟักทองข้าวเกรียบมันอะไรอย่างนี้ ทานให้มันอยู่ในรูปธรรมชาติที่มันมามากที่สุด สองคือถ้าเราทานข้าวแป้งน้ำตาลมากเกินไปค่ะ บางคนทานแบบว่าไม่รู้ตัวนึกว่าฉันไม่ทานมาก แต่ปรากฏว่าในมื้อนั้นทานทั้งข้าวทานทั้งมันทานทั้งฟักทอง แบบนี้น้ำตาลก็สูงเกินได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยต้องรู้จักเรื่องของน้ำตาลอุตสาหกรรมตัวหนึ่งที่มีฤทธิ์ร้ายกาจมากนั่นก็คือ High Fructose Corn Syrup เป็นน้ำตาลที่ทำมาจากแป้งข้าวโพด แล้วมันมีความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง หก เท่า ดังนั้นมันจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตอาหารได้ดีเลย ต้องหลีกเลี่ยงค่ะ ในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเขาก็จะใช้เจ้าน้ำตาลตัวนี้แหละ เพราะมันจะได้ประหยัดต้นทุนนะคะ แล้วคุณจะไปเจอไอ้เจ้า High Fructose Corn Syrup เนี่ยจากที่ไหนบ้างจากพวกน้ำเชื่อมที่มาเป็นขวดๆต่างๆ ต่อมามีอะไรอีก พวกไอศครีมต่างๆ ลูกอมต่างๆ น้ำอัดลม ขนมหวานที่สำเร็จรูปมา ถ้าใช้ไอ้เจ้า High Fructose Corn Syrup เยอะๆเนี่ยเสี่ยงต่อภาวะไขมันพอกตับได้ด้วย อ่ะ พวกผลไม้เชื่อม แปรรูป ผลไม้กวนทั้งหลายก็ต้องหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงน้ำจิ้มกับซอสด้วย ทานให้น้อยที่สุดจะดีที่สุด ต่อมาค่ะ พฤติกรรมเสี่ยงที่สามนะคะ คือคุณเป็นคนชอบทานอาหารแปรรูปหรือเปล่า ถ้าทานอาหารกลุ่มนี้เยอะนะคะ ก็ได้รับน้ำตาลค่ะ ได้รับไขมันทรานไปแน่นอน ต่อไปพฤติกรรมเสี่ยงที่สี่นะคะ นั่นก็คือคุณทานเยอะเกินไปนั่นเอง ทานเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็มีการทานจุบจิบระหว่างมือด้วย ต่อไปค่ะพฤติกรรมเสี่ยงที่ห้าที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือนอนน้อยหรือเปล่า พักผ่อนน้อยหรือเปล่า มีความเครียดสะสมหรือไม่ ห้าพฤติกรรมเสี่ยงนี้เนาะ ลองเช็คตัวเองนะคะว่าเราโดนข้อไหนบ้าง ยิ่งเสี่ยงเยอะก็น้ำตาลในเลือดสูงแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ